สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Timeless Tarot เก้าเก้าเก้า นะคะ กลับมากันในหัวข้อที่ว่า คุณมีอิทธิพลกับคนรอบข้าง หรือคนที่อยู่ในใจของคุณคนนั้น อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะด้วยไพ่สองสามสำรับเดิมนะคะ ที่ผู้อ่านใช้เป็นประจำ สำรับแรกที่ผู้อ่านจะใช้ก็จะเป็น Black Original Tarot นะคะ ในการอ่านพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ เป็น random สุ่มพลังงาน อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และขอให้นำ wording ดีๆนะคะคำชี้แนะดีๆจากคลิปนี้ไป apply ใช้นะคะ ถ้าไม่ถูกจริตอย่างไรก็เลื่อนผ่านไปก่อนได้ค่ะ คลิปนี้อาจจะยังไม่ใช่ของท่านนะคะ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากอยากรับชมเป็นความบันเทิงก็ชมกันต่อได้กันเลยค่ะ ผู้อ่านขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณครุครูบาอาจารย์สายจิตวิญญาณ ทั้งมองเห็นมองไม่เห็นทุกท่าน และขออนุญาตเทพองค์บารมี เทวดาที่คุ้มครองตัวตนผู้ที่ถูกดึงดูด เข้ามาเจอคลิปนี้เปิดพลังงานของท่านณตอนนี้ด้วยค่ะ ขอเช็คพลังงานเบื้องต้นของผู้ที่ถูกดึงดูด เข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนนะคะ ส่งกระแสจิตมาที่ไพ่นี้นะคะ ขอดูพลังงานตัวตนของทุกท่านก่อนนะคะ พลังงานของท่านเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ว้าว หก ดาบนะคะ ท่านรู้สึกจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกาลเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิต อุปสรรคปัญหาต่างๆ ท่านรับรู้แต่ไม่รับเอานะคะ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามกาลเวลา คาดหวังว่าเวลาจะทำให้สิ่งต่างๆในชีวิตของทุกท่านดีขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของท่าน เหมือนปล่อยให้เป็นไปตามกระแสเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชิลๆก็ได้นะคะ เหมือนจะทำใจได้ในระดับหนึ่งในหลายๆสถานการณ์ที่เจอนะคะคุณเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีค่ะ เป็นผู้ให้นะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจเมตตาค่ะ ในหลายๆพลังงานอาจจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปกับคนรอบข้างสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานของคนใจดีนะคะ สามเหรียญนะคะไพ่ธาตุดินขึ้นมานี่เป็นธาตุลมเนาะ ธาตุดินขึ้นมาอยู่สองใบนะคะ ท่านมีโอกาสไปเจอกลุ่มเจอทีมนะคะในการเริ่มต้นธุรกิจการงานการเงินค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ทางวาจานะคะสามารถที่จะ ติดต่อเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทน สามารถที่จะเจรจาให้ได้เงินก้อนมาได้นะคะเป็นพลังงานของท่านค่ะเป็นคนเจรจาดีนะคะ ทำงาน เข้ากับคนอื่นได้ด้วยนะคะ โอ้โหที่ผ่านมาเจอมาสิบดาบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุข ความเศร้านะคะคละเคล้าปนมาทั้งชีวิตเลยค่ะไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วนะคะท่านมีภูมิต้านทานสูงในชีวิตเลยค่ะ เจอมาทุกเรื่องราว สิบดาบเลยนะคะ การทรยศหักหลังถูกกลั่นแกล้งนะคะถูกหลอกถูกโกงหมดเนื้อหมดตัวเจอมาหมดแล้วนะคะบาดเจ็บปางตายค่ะ ทุกวันนี้ท่านระมัดระวังตัวเองค่ะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะหลายๆพลังงานอาจจะอยู่ในช่วงการพักฟื้นจากความเจ็บปวด จาก การเจ็บป่วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานที่กำลังฟื้นฟูตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะใต้สำรับค่ะ โอ้โห King of Pentacles ค่ะ คุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นในการหาเงินหางานใหม่นะคะ ไปด้วยดีค่ะพลังงานรวยพลังงานมั่งคั่งเกิดขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าจะมีไม่มีนะคะพลังงานมั่งคั่งเกิดขึ้นคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ทีนี้ขอมาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะเรามาดูกันว่าคุณมีอิทธิพล กับคนรอบข้างหรือคนที่อยู่ในใจของคุณคนนั้นอย่างไรบ้างนะคะกับสำรับนี้ค่ะ Egyptian Tarot นะคะ หลายๆพลังงานเป็นพลังงาน ของคนที่ฝึกจิตมาแล้วก็มีบารมีในตัวสูงนะคะส่งกระแสจิตมานะคะเรามาดูกันว่า คุณจะมีอิทธิพลกับคนรอบข้าง หรือเขาคนนั้นอย่างไรบ้างนะคะ คุณมีอิทธิพลแค่ไหนกับคนรอบข้างคะ โอ้โห คุณเป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะเป็นคนที่ เป็นผู้ให้มาตลอดเลยนะคะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว กัลยาณมิตรเพื่อนฝูงก็จะรักท่านนะคะแม้แต่คนที่อยู่ในใจของคุณเขาก็รักและเข้าใจคุณเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครค่ะเป็นไพ่ที่ดีนะคะเขามองคุณดีทีเดียวค่ะคนรอบข้าง มองคุณดีเลยนะคะ The Devil ค่ะ คนรอบข้างมองว่าคุณเอาตัวรอดเก่งค่ะ เป็นคนฉลาดหลักแหลมนะคะ พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งค่ะ หาตัวจับยากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะคะ คนรอบข้างมักจะมาปรึกษาคุณ หรือมาขอความช่วยเหลือให้คุณแก้ไขปัญหาให้จริงหรือไม่คะ คุณทันเล่ห์เหลี่ยมคนนั่นเองนะคะ ถึงมีอิทธิพลกับคนรอบข้าง เจ็ดถ้วยค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดในตัวเองนะคะ เข้าไปอยู่กลุ่ม อยู่ทีมไหนนะคะ เขาก็หลงเสน่ห์คุณหรือว่าเชื่อในสิ่งที่คุณพูด ในสิ่งที่คุณโน้มน้าวได้เป็นอย่างดี คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะด้วยนะคะ ในสายตาของคนรอบข้าง แต่บางครั้งคุณก็มักจะไม่เลือกนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์เลยค่ะ เป็นคนที่พูดโน้มน้าว คนเก่งด้วยนะคะ Temperance ค่ะ คุณเป็นคนที่กระฉับกระเฉงว่องไวค่ะ เปลี่ยนแปลง สถานการณ์ได้เก่งนะคะ ไม่ยอมอยู่กับที่ค่ะ เหมือนไพ่ The Devil เลยนะคะ พลิกแพลงอะไรได้นะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่ชอบเดินทางค่ะ ไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะ ในสายตาคนรอบข้างคุณเป็นคนที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ หาตัวจับยากค่ะ เขาตามคุณไม่ทันนะคะ บางคนก็อ่านใจคุณไม่ออกนะ หนึ่งถ้วยค่ะ คุณเป็นคนที่ให้ความรักกับคนรอบข้าง คนรอบข้างก็เลยต้องรักคุณค่ะ เพราะเป็นคนมีจิตใจที่ดีมีเมตตานะคะ รักทุกคนนะคะ ทุกคนก็เลยรักคุณค่ะ จริงหรือไม่นะ เป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เห็นอย่างนี้ก็อ่อนโยนได้นะคะ เป็นพลังงานของใครกันเอ่ย ห้าดาบในบางครั้งค่ะ คนรอบข้างก็มองคุณเป็นคนดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ ตามอารมณ์คุณไม่ทันเหมือนกันค่ะ จริงหรือไม่นะคะ ใต้สำรับนะคะ Page of Swords ค่ะ คนรอบข้างมองว่าคุณเป็นคนเอาแต่ใจ ใจร้อนมุทะลุดุดันนะคะ เป็นคนที่เจรจาเก่งนะคะ บางทีก็ตามคุณไม่ทันค่ะ คุณถึงมีอิทธิพลกับคนรอบข้าง เพราะเขาจับทางคุณไม่ถูกนั่นเอง จริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Egyptian Gods Oracle Card ว่าคุณมีอิทธิพลอะไรอีกกับคนรอบข้างขอให้ไพ่เทพเจ้าอียิปต์ช่วยบอกด้วยนะคะว่าสำหรับนี้นะคะ เป็นสำรับที่ผู้อ่านมีความรู้สึกเวลาใช้แล้วรู้สึกเป็นไพ่ที่ลึกลับพอสมควรแล้วก็ บอกรายละเอียดของสถานการณ์ได้ดีนะคะ เหมือนไพ่จะแบบเป็นเมจิกเลยค่ะมหัศจรรย์มีพลังในตัวของไพ่นะคะ เซชาวิสตอมค่ะคุณเป็นคนฉลาดค่ะ ปัญญาเหนือคนค่ะสติปัญญาสูงนั่นเองนะคะถึงมีอิทธิพลกับคนรอบข้าง เป็นคนที่รอบรู้ค่ะ ใครๆก็อยากมา เข้าใกล้คุณหรือว่าขอความรู้ในเรื่องราวต่างๆจากคุณจริงหรือไม่คะเป็นครูบาอาจารย์คนอื่นได้นะคะ นุชนะคะ understanding คุณเป็นคนที่อบอุ่นค่ะ เข้าใจคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะถึงมีอิทธิพลกับคนรอบข้างค่ะ โอบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้คนอยู่เนืองๆนะคะ ใครมาขอความช่วยเหลือคุณคุณมักจะไม่ค่อยปฏิเสธนะคะแต่ว่าทุกวันนี้คุณเรียนรู้การรับการให้ได้แล้วค่ะคุณรู้จัก ที่จะช่วยเหลือรู้จักที่จะให้นะคะแต่ก็ยังมีความเมตตาอยู่ดีนะคะเป็นตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ ซักคเมตจัสติสค่ะคุณเป็นคนที่เที่ยงตรงยุติธรรมนั่นเองในสายตาคนรอบข้างหรือคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะไม่มีใครกล้า ที่จะมาคัดง้างในเรื่องของหลักการกับคุณได้เพราะคุณเป็นคนที่อาศัยหลักการเหตุผล ในการที่จะ สื่อสารกับคนรอบข้างเป็นคนที่รักความยุติธรรมค่ะ เป็นคนที่มีหลักการนั่นเองนะคะ เก็บนะคะ prosperity ค่ะคุณเป็นคนดูอุดมสมบูรณ์ครบพร้อมในตัวเองค่ะเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะผ่านอะไรมาเยอะค่ะ จึงมีบารมีสูงนะคะในสายตาของคนรอบข้างไม่ว่า คุณจะอยู่ในสถานะใดสถานะไหนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเพียบพร้อมหรือว่ามีความเก่งในทุกด้านนั่นเองนะคะ สมบูรณ์ในตัวเองค่ะ มีบารมีในตัวเองด้วยนะคะ มองดีเลยค่ะ Those นะคะ Wholeness ค่ะ นี่ก็เป็นความสมบูรณ์เพียบพร้อมอีกนะคะ คือคุณสะสมบารมีของคุณมาเยอะค่ะทำให้คุณดูเพียบพร้อมไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นในสายตาของคนรอบข้างหรือคนที่อยู่ในใจของคุณนั้น เหมือนกับ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในหลายๆด้านนะคะ ชูค่ะ Order and Peace ค่ะ คุณยังเป็นคนชอบที่จะรักความสงบค่ะ เป็นคนนิ่งค่ะ เป็นคนมีอำนาจค่ะ อยู่เฉยๆ คนก็กลัวคุณนะคะ เพราะคุณใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวจริงหรือไม่นะคะ ใต้สำรับนะคะ ว้าว Apophis ค่ะ Darkness ในอีกด้านหนึ่งคุณก็มีด้านมืดที่คนรอบข้างมองไม่ออกนะ คุณจะใช้ด้านมืดหรือด้านที่น่ากลัวนี้กับคนบางคนเท่านั้นนะคะ ที่ร้ายมาก็ร้ายไป จริงหรือไม่นะคะ คุณมีสองด้านนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเองได้เก่งเข้ากับสถานการณ์รอบข้าง คุณถึงมีอิทธิพลกับคนรอบข้างหรือคนที่อยู่ในใจของคุณ และเขาพวกเขาเหล่านั้นจะค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณพอสมควรเลย ไม่ทราบว่าเป็นพลังงานของคุณจริงหรือไม่ก็ไปทบทวนดูนะคะ ไม่ว่าใครที่ถูกดึงดูดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ จะมาเจอเมื่อไหร่คลิปนี้เป็น timeless นะคะ ขอให้นำ wording ดีๆไป apply ใช้นะคะ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมาค้นหาความลับในพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาเจอคลิปต่อไปอย่างไรนะคะ วันนี้ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ